ยๆไว้ ชะตาชีวิตการลงทุนวันนี้ได้ดีครับได้เงินจากการลงทุนนะแต่ระวังไว้เรื่องของวันนี้ให้ระวังผู้อายุน้อย ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ นะวันนี้วันจันทร์ที่สิบแปด พฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ด นะ วันนี้ดวงอาจจะไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ อาทิตย์นะอาจจะมีเรื่องที่ทำให้ ทุกข์ใจ นะเกี่ยวกับเรื่องการเงินกับไอ้รายได้ วันนี้ทำมาหากินให้ระมัดระวังอาจจะมี อาจจะมีการผิดหวังเล็กน้อย หรือว่า อาจจะมีการนัดเลื่อนเคลื่อน นะผิดนัดผิดคำพูด บางคนก็อาจจะมีเหตุ นะถูกหลอกถูกโกงเนี่ยระวังไว้นะคำพูดคนเชื่อถือไม่ได้ในวันนี้ระวังคนใกล้ชิดนะระวังมิตรใหม่ ให้ดี หากแม้นเกิดขึ้นก็อย่าใจร้อนแต่ก็มีโอกาสที่ท่านจะต้อง คิดมากเกี่ยวกับเรื่องการเงิน นะครับอาทิตย์นะ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ นะศัตรูของท่านให้ระวังไว้สุภาพสตรี วันนี้ค้าขายจะจะไอเรื่องผลประโยชน์จะเดือดร้อนนิดหน่อยแต่จะกุ้มใจทุกข์ใจกับเรื่องการเงินระวังครับมีโอกาสถูกหลอกถูกโกงเอาง่ายๆขอให้โชคดีครับ ท่านที่เกิดวันจันทร์ วันจันทร์วันนี้ ผลประโยชน์รายได้นะทำธุรกิจอะไรวันนี้อาจจะมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจ นะแล้วก็จะมีความทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องรายได้ผลประโยชน์ที่จะเข้ามาหรือที่จะเสียไปมีสิทธิ์มาก วันนี้อาจจะได้เงินเก่าได้ของเก่ากลับคืนมานะครับ ใครที่ให้คนอื่นหยิบยืมเงินทองไปมีสิทธิ์ได้ได้เงินกลับมาหรือได้เงินจากแดนไกลได้ลาภจากแดนไกลแต่เรื่องเรื่องลาภนี่ จะลงทุนจะเสี่ยงจะทำอะไรวันนี้คิดให้มากคิดให้ดีมีโอกาสที่จะกุ้มใจว่า หรือบางคนวันนี้อาจจะทุกข์ใจกุ้มใจอยู่ว่าจะได้เงินจากต่างแดนไหมหรือจะได้เงินเก่าคืนไหมใครยืมเงินไปวันนี้เขาตกลงรับปากพูดคุย วันนี้อาจจะมีเรื่องที่จะต้องหนักนะคิดคิดมากเลยเรื่องไอ้เงินเก่าของเก่าเรื่องผลประโยชน์ผลกำไร วันนี้ สิ่งที่ไม่ควรทำเลยคนคนเกิดวันอาทิตย์คนเกิดวันจันทร์นะครับวันนี้อย่าไปรับปากอาสาทำงานให้ใครหรืองานที่ท่านอาสาทำให้ผู้อื่นวันนี้อาจจะนำความเดือดร้อนมาให้ท่าน นะครับขอให้ระมัดระวังเสน่ห์ขึ้นดีวันจันทร์วันนี้ประคองตัวให้ดีมีโอกาสได้เงินเก่า นะได้เงินเก่าหรือว่าได้เงินจากแฟนเก่าคนรักเก่าอาจจะมีการช่วยเหลืออุปถัมภ์กันอยู่หากแม้ท่านกำลังคิดหนักคิดมากตอนนี้ว่าจะได้หรือไม่ได้ใจเย็นๆอย่าใจร้อนครับขอให้โชคดี อังคาร นะชาวอังคารทั้งหลาย นะ วันนี้อาจจะเกิดเรื่องในบ้านในเคหสถาน มีสิทธิ์ นะมีสิทธิ์มากอาจจะเกิดขึ้นจริงด้วยวันนี้ต้องใจเย็นๆไว้ นะ สามีไม่ดีภรรยาไม่ดีหรือคนรักคู่ครองวันนี้ใครมีครอบครัวอย่าตีกัน ระวังนะมีสิทธิ์ดวงชะตาอาจจะเกิดเรื่องขึ้นมาในครอบครัวเรื่องการเงินวันนี้นะยกผลประโยชน์ให้ใครใครจะทำอะไรจะโกงเราหรือจะไม่จะเอาเงินมาให้เรา หรือว่าจะเสียเงิน ห <laughs> รือว่าอะไรก็แล้วแต่เรื่องการเงินวันนี้อังคารนิ่งๆไว้ครับนะเฉยๆไว้ ชะตาชีวิตการลงทุนวันนี้ได้ดีครับได้เงินจากการลงทุนนะแต่ระวังไว้เรื่องของวันนี้ให้ระวังผู้อายุน้อยระวังจะมีปัญหากับ เด็กกับบริวารหรือคนงานหรือกับคนที่เราไม่รู้จักเลยก็ได้อาจจะเกิดขึ้นได้วันนี้อย่าทำผิด นะอย่าทำผิดศีลผิดธรรมนะพระอังคาร ใจเย็นๆครับขอให้อยู่ในศีลอยู่ในธรรมนะนิ่งเฉยไว้นะผลประโยชน์ตกอยู่ที่ท่าน เรื่องเดียวครับวันนี้ดวงชะตาของท่านอาจจะไม่ไม่เข้าใจกับความรักของท่าน อาจจะมีเรื่องกับคนรักคู่ครองนะฮะเกี่ยวกับเรื่องการเงินถ้าเราเฉยซะมันก็จบ แต่วันนี้ คบเด็กไม่ดีนะคนอายุน้อยกว่าอาจจะนำเรื่องมาให้ท่านระวังจะมีเรื่องทะเลาะเดือดร้อนในบ้านหรือกับเพื่อนรุ่นน้องระวังนะครับมีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นแต่ดวงชะตาจะได้ลาภจากการลงทุนก่อสร้างวันนี้ดวงชะตาของท่านอาจจะได้ผลประโยชน์อาจจะได้กำไรจากการเขียนแบบเขียนแป้นเขียนโครงสร้างสร้างบ้านอะไรพวกนี้เกี่ยวกับเรื่องการก่อสร้างท่านจะมีผลประโยชน์หรือการลงทุนนะครับนะขอโชคดีวันนี้มีสิทธิ์นะครับพระอังคารมีสิทธิ์มากๆเลยที่ท่านจะโชคดีมีเจอคนรักเจอคู่ครองแต่ดูให้ดี อังคารคนหนึ่งทะเลาะกันอังคารอีกคนหนึ่งมีความสุข ใครจะมีความสุขใครจะทะเลาะกันถ้าไม่อยากถ้าอยากมีความสุขอย่าทะเลาะกันวันนี้ขอให้โชคดี ได้งานนะครับงานลาภก้อนใหญ่จากการก่อสร้างจากการประดิษฐ์ประดอยจากโรงงาน เครื่องจักรเครื่องกลหรือการที่ใช้สมองไอเดียความคิดของท่าน งานอาจจะได้จากต่างแดนต่างประเทศมีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์เดินทางด้วยขอให้โชคดีนะ ท่านที่เกิดพุธกลางวัน ชะตาชีวิตดวงของท่านวันนี้ <coughs> มีมีดวงที่ชะตาชีวิตจะทะเลาะกันนะมีศัตรูมีศัตรูหมู่มารคอยจ้องทำร้ายท่านอยู่คู่รักคู่แค้นคู่อาฆาต วันนี้ให้ระมัดระวังนะ ระวังไว้เหล่าทาสบริวารคนงานคนใช้ ลูกน้องหรือว่าผู้ที่ทำงานเป็น ที่อายุน้อยกว่าเราหรือตำแหน่งน้อยกว่าเราวันนี้มีสิทธิ์ดวงของท่านวันนี้อาจจะนะอาจจะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งวันนี้ท่านก็อย่าไปอย่าไปทำอะไรที่ไม่ดี นะอย่าไปคดอย่าไปโกงอย่าไปอะไรใครเขาแต่ดวงจะเดือดร้อนวันนี้นะครับดวงชะตาของท่านอาจจะเดือดร้อนกับ บ่าวไพร่บริวารหรือลูกน้องคนงานคนใช้หรือลูกค้า นะถ้าท่านมีลูกค้าท่านเป็นพ่อค้าเป็นนักธุรกิจ ท่านคุยธุรกิจกับคนที่อายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่านะครับหรือท่านเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ท่านอาจจะไปมีปัญหากับบริษัทเล็กๆบริษัทเล็กๆอาจจะนำความเดือดร้อนหรือทำตัวขึ้นมาเป็นคู่แข่งกับท่านเนี่ยวันนี้วันระวังไว้พุธกลางวัน นะครับเกี่ยวข้องกับ ด้วยมีการหักหลังมีการโกหก ทรยศด้วยนะให้ระวังด้วย นะวันนี้นะครับ เรื่องความรักไปเรื่อยๆนะวันนี้มันเกี่ยวลุงจะพูดเฉพาะไอ้เรื่องที่มันจะเกิดนะแต่ลุงพยายามจะหลีกเลี่ยงคำพูดที่มันมันซ้ำๆซ้อนๆหลีกเลี่ยงแล้วก็จะรวบรัดเอาแต่เนื้อเนื้อแล้วก็จบ นะครับ นะอะไรที่เคยทำทำซ้ำๆมาลุงปัดทิ้งใหม่หมดแก้ไขใหม่หมดเพราะว่านโยบายเขามาใหม่ นะที่ลุงโดนทุกวันนี้โดนนโยบายใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับเอาขอให้โชคดีครับพุธกลางวันระวังนะอย่าไปทะเลาะกับใครใจเย็นๆไว้โดยเฉพาะกับลูกค้าลูกน้องบริวาร นะบ่าวไพร่หรือคนที่มียศถาตำแหน่งน้อยกว่าเราพยายามอย่าไปไว้ใจอย่าเชื่อใจและอย่าไปมีเรื่องกับเขานะครับโชคดีนะ พุธกลางคืน พุธกลางคืนคล้ายๆกันนะเหมือนกันเหมือนเหมือนคล้ายๆกับพุธกลางวันนั่นแหละ นะพยายามหลีกเลี่ยงไว้แต่ พุธกลางคืนนี้ ระวังในเรื่องครอบครัวเรื่องเพื่อนให้มากอาจจะมีนะทะเลาะกันตีกัน อาจจะมีเรื่องกับ <coughs> คนรักเก่า ย้อนกลับมานะครับเป็นศัตรูกันและดวงชะตาวันนี้พุธกลางคืน นะมีมีดวงที่ให้ไปอยู่ที่ใหม่นะย้ายไปอยู่ที่ใหม่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะขอให้ทนนะใครที่ย้ายที่ทำงานย้ายบ้านแล้วไปอยู่ที่ใหม่ขอให้ทนอดทนไว้ นะครับอดทนไว้จุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเขาซะจะได้ไม่มีปัญหา แล้วก็เคารพเจ้าที่เจ้าทางเขาไว้ด้วยหรือผู้มีอิทธิพลแล้วก็เรียกว่าเจ้าพ่อประจำถิ่นนั่นแหละระวังไว้นะครับวันนี้ดวงความรักของพุธกลางคืนไม่ค่อยดี อาจจะมีเรื่องระวังไว้ใครที่ที่มีครอบครัวมีผัวมีเมียแล้วก็เลิกลาหย่าร้างกันไป แล้วกลับมาเจอกันนะครับมีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะทะเลาะวันนี้ท่านต้องตัดสินใจหรืออาจจะมีเรื่องที่ท่านจะต้องตัดสินใจนะเกี่ยวกับเรื่องคู่เก่าเวรเก่ากรรมเก่า นะ อริเก่ามีสิทธิ์เข้ามานะครับโดยเฉพาะเรื่องความรัก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพุธกลางคืนแล้ววังไว้อาจจะถูกติฉินดินทาใส่ร้ายป้ายสีเกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่ไม่ดีนะครับเรื่องสิ่งที่ไม่ดีเลยเพราะฉะนั้นอยู่ที่ตัวท่านทำตัวให้มันดีๆแล้วท่านจะมีโชคมีลาภวันนี้ นะครับมันมาสองอย่างนะดวงของท่านมีลาภมีโชคมีลาภเข้ามา เงินจะมีมากมีน้อยใครเขาจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะจะลงทุนร่วมหุ้นทำอะไรปล่อยเขาทุ พุธกลางคืนอยู่เฉยๆ นะครับทำงานของท่านไปตามปกติอย่าโลภมากนะวันนี้นะครับอย่าเห็นแก่เงินอย่าเห็นแต่ประโยชน์แล้วเดี๋ยวจะซวยเอาอยู่เฉยๆครับงานทำของเราเริ่มต้นของเราอย่าไปเริ่มต้นของคนอื่นเพราะดวงมันมีถูก ถูกถูกถูกทะเลาะกันละ <laughs> ระวังให้ดีพุธกลางคืนระวังนะของเก่าความเก่าจะกลับมาหาจะเกิดเรื่องขึ้น สวัสดีพฤหัสฤาษีกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ สามสี่ เดือนนี้ นะ แล้วก็ จะดูดวงส่วนตัวก็โทรศัพท์มานะ <laughs> ตอนนี้ ทำใจเลยแหละแต่ก็ทำงานตอนนี้ลุงเปิดเปิดสำนักตอกเส้นของลุงนะ เปิดสำนักตอกเส้นนะตอกเส้นเพื่อสุขภาพผ่อนคลาย นะ เอาครับ พฤหัสวันนี้ระวัง นะวันนี้ดวงดีนะเออพฤหัสพูดถึงเรื่องเปลี่ยนละเปลี่ยนจากไอ้ข้อควรระวังมาดูดวงแล้วดวงจะดีจะร้ายวันนี้พฤหัสดวงดี นะดวงดีอาจจะดีมากๆนะได้ลาภ ทำปันทำงานไปครับเริ่มงานใหม่ธุรกิจใหม่กิจการใหม่เหมือนลุงเนี่ยตอนเนี้ย ความจริงไม่ได้เริ่มงานใหม่หรอกก็ไองานเก่าที่ลุงเคยทำนั่นแหละนะแต่ลุงไม่ได้โปรโมทไม่ได้โฆษณาบอกใครตอนนี้ก็บอกเขาบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับเนี่ยอย่างลุงก็เกิดพฤหัสนะชะตาชีวิตเนี่ยดูแล้วขีดขีดเขียนเขียนดูแล้วการเริ่มงานใหม่งานใหม่ของเรา นะครับนะ เดินต่อนะท้อได้แต่อย่าถอย <laughs> โอ้ยแรกๆท้อเลย นะเราไปอ่านไปหาข้อมูลเราทำผิดเรื่องอะไรนโยบายปี สองพันยี่สิบสี่ เขาเปิดมาเขามีนโยบายมาใหม่เดือนเมษายนนะผลงานซ้ำแล้วก็ทำซ้ำซาก นะทำมันมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยนะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรทำอยู่ซ้ำๆเดิมๆโดนเลย <laughs> เอาใหม่ พฤหัสครับวันนี้ดวงดี นารีอุปถัมภ์ได้งานดีผู้ใหญ่ดีคิดดีทำดีได้ดีหมดเลยเพียงแต่ว่าวันนี้พฤหัสอย่าอย่ามีเลี้ยงอย่าอย่ามีเรื่องอย่าเถียงอย่าเถียงสามีอย่าเถียงภรรยาสุดที่รัก นะแล้วก็อย่าเจ้าชู้อย่าไปแย่งของใครเขาอะไรพวกนี้ในทำนองนี้ไม่ดีจะเกิดเรื่องนอกนั้นมาดีโอกาสดีอยู่อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นตั้งใจทำงานครับนะเริ่มงานใหม่ได้ดี ก็ระวังไว้คิดมากกับเรื่องลูกน้องบริวารก็ปล่อยมันไป ลูกน้องบริวารทำไม่ดีกับเราเราก็ปล่อยมันไปอย่าไปคิดอะไรมาก หรือว่าวันนี้ลูกน้องไม่มีลูกค้าไม่มี นะหรือใครจะด่าจะว่าอะไรก็ปล่อยเขาพฤหัสนะครับฤาษีอยู่เฉยๆบำเพ็ญเพียรไป สวดมนต์ภาวนาถือศีลปฏิบัติไปทุกวันนี้นะแล้วเดี๋ยวจะดีขึ้น ดวงดีครับวันนี้พฤหัสดีมากกว่าดวงเสียมันเสียอยู่แค่เรื่องอาจจะเรื่องในบ้านหรือทะเลาะกับเพื่อนทะเลาะกับสามีภรรยาหรือมีปัญหากับบุตรบริวารลูกค้าอะไรทำนองทำนองนี้วันนี้ระวังไว้โชคดีนะพฤหัส คนเกิดวันศุกร์ ครับกดไลค์กดแชร์ไว้นะกดติดตามอย่าทิ้งกันนะ <laughs> อย่าทิ้งกัน ตอนนี้เนื้อหาจะสั้นลงกระชับขึ้น นะครับกระชับขึ้น อย่าอย่าแปลกใจนะทำไมฟังแป๊บเดียวจบแล้วลงเอาให้มันกระชับขึ้นนะไม่พูดอะไรมากมายขอบคุณ เอฟ ซี ที่อ่า เอฟ ซี อะไรนะนามเรียกขาน น้องหมาน้องแมวแม่หมาแม่แมวอะไรนั่นนะขอบคุณมากนะท่านเป็นห่วงเป็นใยขอบคุณมากครับผมก็ลุงก็ไม่รู้ว่าท่านเป็นใครนะแต่ว่ารู้ว่าเป็น เอฟ ซี นะคอยชี้นำคอยเสนอแนะให้ลุงทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ด้วยความเป็นห่วงลุงขอบคุณมากนะขอบคุณจริงครับนะทุกคนเลยลุงชาติขอบคุณมากครับนะลุงก็คิดหาหนทางเอ้ารวบรัดตัดตอนสั้นๆง่ายๆอาจจะไม่กี่นาทีละคลิปหนึ่งแล้วลุงก็ตัดไอ้ตรงนี้ออกไปด้วยนะตัดชื่ออาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ลุงตัดออกไปหมดเลยเพราะเราต้องเปลี่ยนแปลงใหม่หมดนะ ศุกร์ระวังมีดวงที่จะถูกหักหลังถูกโกงถูกทรยศดวงวันนี้นะหรือตัวท่านเองนะอย่าไปหักหลังอย่าไปโกงอะไรใครกันนะเพราะงานกำลังจะดีดวงวันนี้งานจะดูดีนะ อาจจะได้ ได้ของดีแต่แต่ไอ้เรื่องไม่ดีคืออย่าไปเอาของคนอื่นเขานะอย่าไปคดอย่าไปโกงนะมีเรื่องนะ มีเรื่องทันทีเลยเพราะฉะนั้นศุกร์มีสองประเด็นวันนี้ทุกขลาภ นะคนรักคู่ครองของท่านอาจจะนำของดีมาให้ท่านหรือว่าตัวท่านเองก็ระวังไว้อาจจะมีดวงไม่ดี ไอ้เรื่องความรักนี้ระวังให้มากอาจจะเกิดเรื่องขึ้นนะครับอาจจะเกิดเรื่องนะระวังให้ดีนะอาจจะทะเลาะมีปัญหาไปแย่งแย่งของเขาหรือว่าไปแย่งของคนที่เขามีเจ้าของนะแอบไปสอยมะม่วงบ้านคนอื่นเข้ามาระวังเจ้าของเขาจะตามล่าเอานะครับแต่ถ้าศุกร์ใครที่ไม่มีพฤติกรรมเรื่องความรักวันนี้นะครับดวงงานเดินทางได้ดีแต่ระวังไว้ นะอาจจะเกิดเรื่องเพราะฉะนั้นทำอะไรให้มีเอกสารหลักฐาน แล้วก็ติดต่อนะเขาเรียกซับเขาเรียกอะไรนะตรวจสอบข้อมูล ให้มันแน่ เฮ้ยแน่แน่นะไม่คดไม่โกงไม่หลอกไม่ลวงกันนะอย่างนี้ทำให้ดีเอานะครับวันนี้ศุกร์นะจำไว้นะอย่าหลอกอย่าลวงใครอย่าโกหกอย่าอย่าไปเอาของอย่าไปขโมยของใครเข้ามาอย่าพูดปดวันนี้อยู่ในศีลอยู่ในธรรมงานท่านจะดี มีงาน มีลาภจากแดนไกลเผลอๆโชคดีได้ลาภก้อนใหญ่ นะครับแต่อย่าอย่าทำผิดนะอย่าโกงอย่าหลอกอย่าลวงใครและตัวเองก็ระวังไว้ด้วยจะโดนหลอกโดนโกงโดนผิดนัดผิดคำพูด ระวัง ระวังเขาจะเล่นงานจะมีคนเล่นงานท่านแหละ ระวังแม่นกต่อเขาเรียกอะไรสปายสายสืบระวังให้ดีสุข สวัสดีครับสาว กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับตอนนี้ลุงเหมือนเริ่มนับหนึ่งใหม่เลยยอดวิวอะไรต้องให้ได้ สี่พัน ชั่วโมง หนึ่งพัน คน สี่พัน ชั่วโมง แล้วไม่รู้ว่าไอ้ยอด ยอดช็อตอะไรเนี่ยเขาให้ได้ตั้ง หมื่นสองหมื่นไม่รู้ลุงถ้าลุงไม่ได้ก็เปิดช่องไม่ได้ <laughs> เปิดรายได้ไม่ได้ไม่รู้นะลองดูก่อนครับไม่รู้จะได้เปล่าเพราะระเบียบใหม่นโยบายใหม่เข้ามานะ ก็เตรียมทำใจไว้ได้เลยคนทำ YouTube ระเบียบใหม่ YouTube มาอีกเยอะแยะนะยิบย่อยเลยสาวครับวันนี้ระวังไว้ อ้าวไม่ใช่ระวังสิดวงของท่านวันนี้ <laughs> ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนคำพูดแล้ว ดวงของเสาวันนี้ดวงของท่าน นะครับ ไม่ค่อยถูกกับผู้หลักผู้ใหญ่หรืออาจจะมีปัญหาทุกข์ใจกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับให้ระวังไว้ญาติพี่น้องหัวหน้าผู้บังคับบัญชาเจ้านายระวังไว้อาจจะทุกข์ใจมีเรื่องหรือดวงของท่านอาจจะมีดวงสูญเสียผู้หลักผู้ใหญ่ นะ ระวังให้ดีนะ ดวงดวงความรักไม่ค่อยดีถ้าจะดีก็คือไม่ยุ่งกับใคร จำไว้นะดวงความรักถ้าจะดีคือไม่ยุ่งไม่นอกลู่นอกทางนะครับไม่ไม่ไปเสียทีพลาดท่าให้ใครไม่นอกใจคนรักของเรานี่แหละดวงจะดีไอ้ดวงไม่ดีก็โดนก็กล่าวหาแหละนะโดนกล่าวหาว่าไปทำไม่ดีเล่นไม่ดีเล่นไม่ซื่อคิดไม่ซื่อ <laughs> ระวังไว้ให้ดีละกันนะครับนะอ่ะศัตรูระวังครับเสานะระวังไว้คนเจ้าชู้นะหรือคนกระล่อนผู้ชายกระล่อนมาติดต่องานคุยงานกับท่านท่านระวังให้ดี จะเป็นหญิงเป็นชายก็แล้วแต่วันนี้ถ้าเจอมาในรูปแบบเหมือน เหมือนคน คนพูดสัพพยอกหมาหยอกไก่นะหรือคนที่ชอบพูดเอาอกเอาใจพูดดีดูดีวันเสาร์จะหลงคารมเขาให้ระวังนะครับวันนี้มีเรื่องทุกข์ใจทุกข์ใจกับ ผู้หลักผู้ใหญ่นะระวังนะใครมีลูกพี่เจ้านายมีบอสมีประธานใครเป็นเลขาเป็นมนุษย์เงินเดือนระวังหรือว่าท่านเป็นนักธุรกิจวันนี้ท่านจะไปพบไปคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะครับอย่าใจร้อนนะครับแล้วจะประสบความสำเร็จ วันนี้โดนแตะอ่างนิดๆหน่อยๆโดนพูดเล้าโลมเล้าอะไรนะสับยอกหมาหยอกไก่ก็ฟังหูหูขวาออกหูซ้ายไปอย่าเก็บเอามาเป็นอารมณ์แล้วอย่าไปโกรธไปเกรี้ยวเขา วันนี้ดวงของท่านโชคดีนะ ได้โชคได้ลาภจากสุภาพสตรีแต่ระวังผู้หลักผู้ใหญ่จะนำความทุกข์ใจให้ท่านโชคดีครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม ดูดวงส่วนตัวเหมือนเดิมครับ นะครับดูดวงส่วนตัวเหมือนเดิมโทรมาเพิ่มเพื่อนในไลน์ทักไลน์มานะครับดูดวงส่วนตัวแล้วก็ ไปอย่าลืมนะครับนะ ลุงชาติหมอตอกเส้นลุงจะทำเอง <laughs> โชคดีครับ